คำถามแรกเลยครูอ้อม ถามว่า
ครับนะสิ่งสำคัญที่สุดนะครับของมะเร็งตอนนี้คือมะเร็งท่อน้ำเหลืองน้ำดีนี่แหละตัวนี้นะครับ อันตรายสุดแต่เราทำให้มันปลอดภัยสุดนะครับโดยเฉพาะเราต้องเอาไอ้ตัวนี้มันมีอะไรฮะมีปลาใช่ไหมพวกปลาต่างๆทำปลาร้าในปลามันก็จะมีพยาธิใบไม้ในตับซึ่งทำให้เกิดมะเร็งท่อทางเดินน้ำดีนะครับถึงแม้เราจะหมักนานแค่ไหนมันก็มีอยู่ดีเพราะงั้นเราต้องทำให้สุกนะครับสุกเสร็จปุ๊บเนี่ย จำนวนของหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยมันมีโซเดียม เราต้องระวังไว้นะไม่ใช่เป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็งแต่เป็นโรคไตไม่ได้นะครับนะฮะอันนี้หมอไตนะครับงั้นหนึ่งเสิร์ฟตัวนี้มีโซเดียมอยู่ประมาณ140ครับที่ตรงหน้ากลัวนะครับ คืออะไรครับ ถั่วลิสงมีอะไรครับ อะฟลาท็อกซินทำให้เกิดเป็น มะเร็งตับนะครับเพราะงั้นถั่วตัวนี้จะต้องทำให้สุก สุกเลยนะต้องคั่วจนสุกเลยนะเอาถั่วที่ใหม่ด้วยเราอย่าไปเอาถั่วที่เก่านะถั่วที่เก่าก็มีมันได้เหมือนกัน นี่เลยครับ กุ้ง นะครับกุ้งก็ต้องทำให้สุกหมดนี่ก็ลวกแล้วมาคั่วเรียบร้อยหมดเพราะงั้นของนี่สะอาดหมดแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ จัดให้ทุกคนนะครับวันนี้ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมมีอาจารย์เจริญอีกรอบนึงค่ะขอขอบคุณค่ะอาจารย์ลำดับถัดไป
นะ มันทำให้ต่อมรับฤทธิ์รสมันดีขึ้น นี่ก็ไม่ต้องไปตำให้มันแหลกมากนะครับนะมันแหลกมากไม่นั้น พอนัวๆนะครับ อันนี้เราไม่ใส่ชูรสนะครับเพราะเราจะ อร่อยโดยธรรมชาติเลย
ชูรสเลยนะคะอาจารย์บอก
เอามะนาวไปเลยนะครับมะนาวดีครับ
มะเขือเทศมะนาวนะคะซีซาร์นะคะ
ชอบรสจัดนะก็อย่างนี้มะนาวไปเลยนะครับ นะครับ เราจะปรุงไปเลยนะครับอันนี้มี ตะกี้นะครับก็คือปลาร้านะครับ
ปลาร้าสุกนะคะปลาร้าสุก
ผสมมาเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็น้ำมะขามนะครับ
น้ำมะขามค่ะ
ครับ เพราะว่ามันจะได้กรอบถ้าเราไปตำก่อนมันก็จะไม่กรอบนะครับ นะ โอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วนะ คือน้ำลายเอื้อกหมด ฮะ กุ้งเราก็จะใส่ทีหลังนะครับนะโอเคนะครับเพื่อไม่ให้มันนั้น โอ้โห นี่คือน้ำลายเอื้อกเลย เฮ้ยไหน โอ้ยอาจารย์มาเลยครับมาเลยครับโอ้โห หมอมะเร็งนะครับในหมอมะเร็ง
สองพวงหนึ่งกระบวนท่า
เดี๋ยวอาจารย์ชายจะกลัวมากนะไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวจะ dance ให้ดู แบงค์มาเร็ว แบงค์มายืนข้าง ทานได้ปลอดภัยครับผมไม่ท้องเสียแน่นอน แซ่บอร่อยจริงไหม ทุกคนอย่ากลืนน้ำลายตามครับผมใจเย็นครับ เป็นคนที่ไม่กินหวานเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลเท่าไหร่นะครับ นะ แซ่บครับแซ่บนะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่าน
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เชอรี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ และอาจารย์นพพลบัวศรีค่ะ
เดี๋ยวนะครับพอเราทาน อาหารอร่อยนะเราทานเยอะนะครับ ก็อย่าลืม burn เอาแคลอรี่ออกนะครับงั้นเราจะมา dance ด้วยกันนะฮะเพื่อ ให้ burn แคลอรี่ออกไป นะครับ สักครู่ครับสักครู่
ได้ได้ได้
อ้าว
ได้ครับได้ได้
อ้าว
ได้ได้
ได้นะครับ
เชิญ
ได้ เพลงอะไรครับนี่ ไม่รู้